ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน พี ซี และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด พี ซี ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหมยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น เอ เอฟ เค Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมอ่ากดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม เอ เอฟ เค Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับ อ่า ลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้ จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ พี ซี อย่าลืมใส่โค้ด เอ เอฟ เค ศูนย์ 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 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ และก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยรวดเร็วทันใจไร้ refund นะครับผมขอแนะนำร้าน Game Station Top Up นะครับร้านของเขาเนี่ยจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย และก็เปิดทำการมาแล้วกว่า สอง ปี ทุนจดทะเบียนบริษัทกว่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับแล้วก็รับเติมอีกหลากหลายเกมมากมายนะสามารถเข้ามาที่ใต้ด้านล่างคลิปได้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ของร้านเข้าไว้นั่นเองนะแล้วก็มีเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยถามมาเกี่ยวกับตัวของถังซาน New World เนาะหรือว่าถังซาน เอ็ม เอ็ม โอ นั่นเองนะครับว่าเฮ้ยผมเติมร้านไหนนะครับได้ราคา rate ถูกประมาณไหนผมเติมกับร้าน Game Station Top Up นะครับในราคา หนึ่งร้อย ดอลลาร์เนี่ยจากถ้าเราซื้อเองเนี่ยราคา สามพันเจ็ดร้อย ใช่ไหมเหลือราคา สองพันเก้าร้อย ถูกไปกว่า แปดร้อย บาท และการเติมเกมเนี่ยใช้แค่ ยู ไอ ดี แค่นั้นในการเติมเกมนะครับซึ่ง ยู ไอ ดี เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเอา ไอ ดี ให้ทางร้านเติมเกมนะเราใช้แค่ สาม อย่างนี้ในการแค่เติมเกมนะครับโดยที่เราอยู่ในเกมก็จะสามารถเติมเงินให้โดยที่เราไม่จำเป็นต้องออกจากเกม และไม่ต้องเอา ไอ ดี เกมไปให้เขาเผื่อใครมองหาร้านเติมเกมดีๆนะครับอย่าลืม Game Station Top Up นะครับเจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily กระดิ่งเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือเปิดใหม่ มีภาษาไทยเป็นเกมที่มีชื่อว่า GO GO Samkok นั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมเนี่ยเหมือนจะมีเซิร์ฟเวอร์นอกแล้วนะครับซึ่งผมลองไปเล่นดูแล้วแหละ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสไตล์ที่บางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับซึ่งมันเอา ไอ พี แบบมาจากสามก๊กเนาะตัวละครตัวละคร แล้วก็ Gameplay อ่ะมันจะเป็นแนวคล้ายๆกับพวกเกมตัดไม้อ่ะพอเราต้องตัดไม้เก็บปลาเก็บทรัพยากรแล้วก็เอาไปส่งของในเมืองแล้วก็ up level ตัวละครอะไรประมาณนี้แล้วมันก็จะมีการเปิดหาตัวละครบางตัวแล้วเอาตัวละครของเราอะไปสู้กับด่านนั้นๆเพื่อปลดล็อกแผนที่อะไรประมาณนี้ซึ่งมันจะไม่ใช่แนวแบบต่อสู้ด่านไปเรื่อยๆนะมันจะเป็นแนวแบบเห็นไหมตัดไม้เก็บไม้ทำซาลาเปาแบบทำฟืนทำอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันมี พี วี พี ด้วยแหละแต่ว่าตัวเกมมันจะแบบเน้นเล่นเรื่อยๆอะไรประมาณนี้เนาะก็อย่างที่บอกต้องบอกก่อนว่ามันอาจจะมีคนที่ชอบกับคนที่ไม่ชอบก็ต้องมาลองเล่นดูนะครับเผื่อคนชอบอะไรประมาณนี้นะ มา GO GO Samkok นะครับ อันนี้ข้างบนฟอนต์เขาหายนะ อ่าเริ่มต้นมาเนี่ยเหมือนเซิร์ฟนอกเลยครับเริ่มต้นมาคือไม่มีให้ login เกรดไม่มีให้ login Google Facebook Apple คือเริ่มต้นมาคือเขา login ให้เป็นเกรดหมดเลย
Welcome to GoGo Samkok.
นะครับอันนี้ อ่า โอ เค
Buy into the system? Are you willing to be the savior of this world?
เรา เหมือนมาจากต่างโลกอะนะ ครับ อ่ายินยอมยินยอมเป็นอย่างยิ่งอ่ะสุดท้ายก็ต้องยินยอมอยู่ดี ไป
Savior, you're finally here.
กลายเป็นฮู ก้าเฉย เลยงง
I need to build a house, so go and cut down some trees.
มัน มันเป็นแบบสไตล์เกมไอ้สมัยก่อนที่ผมเคยเล่นน่ะไอ้ตัวแบบรูปแบบเนี้ยอ่ะเราต้องเดินครับแบบเนี้ย
Stop dawdling and get to work.
อ่าประมาณนี้ผมขอตั้ง
Chop here.
อนาล็อกหน่อยเพราะว่ามันจะได้แบบคุมง่ายๆนะ
Stop dawdling and get to work.
โอเค
Chop here.
อ่ะนี่เราต้องเข้าใกล้ไม้ครับแล้วมันก็จะตัดไม้ให้เองอ่าพอตัดไม้ครบห้าอันอ่ะได้ของเลเวลขึ้นประมาณนี้ แล้วก็กดสำเร็จ quest อ่ะไปคุย อ๋อตัดไม้อีกปอกปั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 ก ตัดไม้อีกตัดไม้อีกนี่ปุ๊บปัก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 เรียบร้อยเสร็จสิ้นนะครับ อ่าสร้างโอเค โอเคอ๋อตัดไม้ให้เสร็จก่อนอ่ะ แล้วก็เกณฑ์หนึ่งครั้งนะครับก็เดินมา อันนี้น่าจะได้ทหารแล้วแหละปะ ข้ามแอนิเมชันนะครับอ่ะได้ตัวละครสีดาวเนาะเป็นสีม่วง สำเร็จนะครับแล้วก็เดินต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไป คือตัวเกมมันจะเป็นประมาณนี้อ่ะเราต้องตัดไม้เพิ่มนะนี่เราตัดไม้ไม่พอนะครับ อ่าโอเคตัดไม้ไม่พอเนี่ย มันเป็นแนวเกมแบบ วิ่งตัดไม้อ่ะเอาง่ายๆเออหาไม้ก่อนหาไม้ก่อนตอบตุบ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 ตอบ ตัดมาเผื่อเลยก็ได้นะ เนี่ย ทรงๆนี้เลยครับเหมือนเกมโฆษณาอะไรประมาณนั้นเออเพราะฉะนั้นก็จะมีคนที่ชอบเล่นสไตล์นี้แบบชิลๆไม่ต้องคิดอะไรมากอะไรเงี้ยกับคนที่รู้สึกว่ามันแปลกๆเนาะอันนี้อ่ะกลับเมืองนะแล้วก็เราต้องไปต่อสู้กับคนอื่นครับ ไปช่วยพรรคพวกเรา ซึ่งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องช่วยหรอกดูสภาพแล้ว ดูจากสภาพแล้วนะครับ มา เอ่อ อะไรวะ อ๋อเขาให้เราดู โอเคเขาให้เราดูนะ ทำไมวะ ไม่เข้าใจ กำลังต่อสู้ อ๋อ น่าจะเป็นแบบ อ่า เป็น auto เคลียร์ด่านนะครับ โอเค เข้าใจแล้ว คือเราไม่จำเป็นต้องไปนั่งดูตลอด โอ้ฮะ quest หลักๆ คือมันให้เราตัดไม้ โอเค เออ ประมาณนั้น อ่ะ แล้วก็มา นี่ครับ สร้างฐาน อย่างที่บอก คือใช้ตัวละครที่เราเปิดกาชามาในการแบบ ไปประจนภัยด่านประมาณนี้ สำเร็จ จึ๊บจับ อ่า เก็บรับหีบ โอ้ มีหีบครับ คล้ายๆ X-Dog แน่เลย ดูทรงแล้ว คือมันจะมีคนเสกหีบมาให้เราเองอะ่ะ แล้วก็ไปที่สมบัติ อ่า ชัดเจนครับ ไล่ตั้งแต่สีเขียว สีฟ้า สีม่วง สีส้ม สีแดง ทรงเดียวกันกับ X-Dog เลยนะครับ อ่า มีระบบของ X-Dog เข้ามาช่วยด้วย ซึ่งเกมที่มีระบบพวกหีบ พวกอะไรอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่เรากดหีบแล้วก็จะได้แบบว่า อ่า stack ของระดับต่อไปอย่างเงี้ย คือมันจะเป็นสายฟรีอยู่ค่อนข้างง่าย อ่า มันสามารถ stack เก็บของได้ อ่ะ อันนี้เก็บข้าวสาลี เดี๋ยวเก็บหีบก่อนครับ เนี่ย เขาจะเสิร์ฟของมาให้เราเก็บข้าวสาลี จูจะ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  ข้าวข้าวเก็บข้าวเก็บข้าว เก็บข้าวอยู่ในข้าวโอเค ปับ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  เออ มันก็เพลินๆดีนะ ไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสอะไรกับใคร โอเค แล้วก็ปลาตรงนี้ครับ นี่ทำซาลาเปา น่าจะเป็น อี พี ในเกมนี้นะ โอเค เรียบร้อยนะครับ เสร็จสิ้น เออผมรู้สึกว่าผมเคยเล่นเซิร์ฟนอกมาแล้วอะแต่ว่าเซิร์ฟนี้มันดูแบบ อะไรง่ายกว่าเซิร์ฟนอก เออเซิร์ฟนอกจะรู้สึกแปลกๆ มันจะมีตกปลาทำอะไรนู่นนี่นั่น แบบยังไงไม่รู้อะเออผมว่าอันเนี้ย เออใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่นะครับ อ่าบุกเบิกพื้นที่ อ้าว อ๋อโอเค อ่ะต้องตัดไม้เพิ่มโอเคอ๋อบุกเบิกพื้นที่ก็ต้องตัดไม้ครับ ปับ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  มาพอละ แล้วก็เปิดพื้นที่แล้วก็นี่ครับอ่ามอนเราก็จะไปสู้ต่อใช่ไหมเราก็กดกลับครับอ่าสำเร็จ quest เรียบร้อยแล้วแล้วก็มันทำข้าวสาลีต่อแปดสิบชิ้นใช่ไหม อ๋อไปด่านต่อไปอันนี้เป็นที่ฟาร์มด่านโอ้ที่ฟาร์มข้าวสาลีครับ มาอ๋อมันจะมีแบบป้ายบอกด้วยนะ เฮ้ยเพลินๆดีนะทำเป็นเล่นไปเอ้ยตอนแรกก็นึกว่าแบบจะไม่ค่อยแบบเท่าไหร่แต่เล่นไปมันเพลินครับ อ่าต่อสู้ชนะแล้วนะครับปลดล็อกด่านแล้ว ซาลาเปาทำตรงไหนโอเค เย่เย่อ่าเก็บของก่อนเก็บของก่อนอ๋อเราถืออันนี้เยอะครับเก็บของไม่ได้ ตุบตับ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 ในอนาคตน่าจะมีจ้างแบบพวกแบบขุนพลมานั่งปั้นไอ้พวกซาลาเปาอะไรอย่างเงี้ยให้ด้วยนะคิดว่า อ่าโอเค อันนี้หัวใจ อ๋อ โอเค รับของครับ นี่ไปกาชาสิบใบนะ เดี๋ยว เมื่อกี้มันทิ้งกล่อง โอเค ทิ้งกล่อง เกทิ้งกล่องนะครับ โอเค เกณฑ์ทหาร ไปที่เกณฑ์ แล้วก็เกณฑ์แบบสิบครั้ง โบะ ขอดูเอฟเฟกต์เปิดสิบครั้งหน่อยนะ
I'll protect you, my lord.
อ๋อ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหรอ
Yes, sir.
โอ้ ห้าดาวครับ โอ้โห สุมาเต็กโช โอ้ ตัว อืม
I fight to protect our lovely homes.
โอเค โอเค อันนี้คือวีรชนใช่ไหม อันนี้ เป็นแบบ
I fight to protect our lovely home.
โอเค มันจะ มี tier ของมันอยู่ บอกอยู่ โอ้ อย่างน้อยได้ตัวสีส้ม อ่า ตัวสีทองมาสองตัวก็ใช้ได้เลยครับ อ่ะ จัดทีมก่อน นี่ เอาไปดี เอาไปดี ทีมตึงๆอ่ะ จัดไปเลยไอ้หนุ่ม นี่ต่อสู้เลยครับ โป๊เป๊ะ โป๊เป๊ะ อ่ะ นี่เราก็กดกลับมาได้ เมื่อกี้ถึงด่านสามขีดหนึ่งแล้วใช่ไหม อันนี้เราต้องมานั่งเคลียร์แบบเคลียร์พวกนี้เสร็จแล้วก็ค่อยสร้างฐาน ตัดมงตัดไม้ไป ปุบปับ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 มันจะมีเราแบบมี <laughs> เรียกได้ว่าเราแบบมีแบบลูกสมุนเดินตามตลอดนะ กดสำเร็จครับ แล้วก็ไปที่ อ่า เนี่ยใช้แรงงานนะครับ บอกเลยของแท้มาแล้ว บอกเลย มันเจอใช้แรงงานแน่นะครับ เมื่อกี้มีทำซาลาเปาใช่ไหม เอ่อ มีอีกอันนึง นี่ ฟาร์มข้าวโอ๊ตมึงไปใช้แรงงานไปอันนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบว่าเราก็จะทำแบบ อ่า เรียกได้ว่าแบบได้ของปริมาณเพิ่มขึ้นเนาะ ถ้าเราเจอตัวที่ดีกว่าก็ให้มาเปลี่ยนนะครับ ไอ้นี่ ไอ้นี่ทำแบบเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ ตัวสีม่วงเอง เป็นไง ของแท้เก็บข้าวสาลีครับ เราอยากเก็บเร็วแล้วก็ วิ่งไปเก็บเอง เนี่ยตัวเกมมันจะเป็นแบบสไตล์นี้ เพราะฉะนั้นใครแบบรู้สึกว่า เฮ้ย อยากลองเล่นดูเนี่ย ผมว่ามัน มันเกมเพลินๆนะ ไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้แน่นอนนะ ดูแล เล่นเรื่อยๆอ่ะ เหมือนเกมแบบ มือถือกึ่งๆ พี ซี อ่ะนะครับ มีอะไรให้เราทำแบบเล็กๆน้อยๆ เล่นไปๆนะ นี่ ไอ้นี่ โอ้โห คนตัดหญ้าครับ จัดการ จัดเก็บอาหาร โอ้โห ผมว่าเราต้อง เราต้องอันนี้แล้วว่ะ นี่ไง อ่า เป็นที่เก็บฟาง อ่า โอเค นี่นี่นี่ เราสร้างนี่แล้วเนาะ แล้วก็ทำซาลาเปาต่อ โอเค รับซาลาเปาครับ รับซาลาเปา ตัดไม้ก่อนดิ เออ กีดขวางอ่ะพี่ อ่า คนนี้ก็ทำซาลาเปาต่อไปนะครับ ขุนพลถึงเลเวลสิบสองคน ว้าว อัพเวลครับ
That teacher is one.
โอเค โอ้ ซาลาเปาใช้อัพเวลเนาะ อ่ะ แล้วก็ปลดล็อกแผนที่ต่อนะครับ เก็บหน่อย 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 เราต้องใช้สามสิบ เราถอนไม้ก่อนครับ ปักปุ๊กปัก เด็กส่งของเรามาแล้วครับ เด็กส่งของ วางหน่อยลูกพี่ วาง เออ เย่ คือเรายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะเติมเอาอะไรนะตอนนี้นะครับอ่าโจมตีเลย เจอกับลิโป้นะครับ ด่านสี่ขีดหนึ่งครับ ตัดไม้ก่อน ตัดไม้ก่อน สร้างจวนนายท่าน โอเค น่าจะตรงนี้นะ ใช่ไหม ห้าสิบ โอเค อีกหนึ่งอัน โอ้โห ช้อนหน่อย โอเค ได้หนึ่งอันละ สร้างจวนนายท่าน เรียบร้อย เสร็จสิ้นครับ ดูเพิ่มเติมหน่อย ของในร้านค้า อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแบบ นี่แหละ น่าจะเป็นแบบพวก ให้เราแบบฟาร์มเงินมาซื้อของซื้อของเศษนะครับ แล้วก็กระเป๋า จดหมายไม่มีนะ จดหมายยังไม่มี ไม่รู้ว่าแบบเขาอาจจะไม่ได้แจกของอะไร หรือว่าแบบมันยังไม่ปลดล็อกระบบนะ อันนี้ร้านค้า รีเซ็ตได้ กระเป๋า อืม ตั้งค่าตรงนี้นะครับ การตั้งค่า ผสมภาษาอะไรก็อยู่ตรงนี้หมด เอ่อ สร้างจุดขาย โอเค ตัดไม้ตรงนี้ก่อนครับ เอ๊ะ ทำไมผมขึ้นไปไม่ได้ อ่ะ ตรงนี้ไปไม่ได้ทั้งนั้น โอ้ อันนี้คนขายของ โอ้ โอ้โห อยู่ๆก็เดินมาทิ้งเลยนะพี่ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเขาจะเดินแบบมาทิ้งเรื่อยๆ เราก็ต้องมานั่งดูด้วยครับ โอ้โห มันก็ทิ้งมั่วเลยเนาะ เราต้องไปเก็บพวกข้าวสาลงสาลีเอาไปทำแบบ เอ่อ ซาลาเปามาอัพ อี เอ็กซ์ พี ตัวละครด้วยนะนี่ เราแบบอีเซไกไปต่างโลกแต่กูกลายเป็นคนตัดไม้ไปแล้วอ่ะตอนเนี้ย เอ่อ โอเค หาคนขายของครับ โอ้ นี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอ้โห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  ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม มา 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 เล่เข้ามา เอาเป็นคนขายของครับ นี่นี่ แกประกาศเลยขายของ ขายของ แล้วก็ได้เงิน ยี่สิบ ได้ สิบ บาทอะไรเงี้ย เออ เลเวลขุนพลถึงเลเวล ยี่สิบ ผมอัพ ไอ้นี่แล้วกัน วีรชน เพิ่มระดับเพิ่มขึ้น อ๋อ ใช้ตัวไอ้ตัวแบบ สามดาว สองตัวกิ๊กกี้นะ โห ใช้เยอะว่ะ ซาลาเปา แม่ง
Only those who have made a name for themselves deserve to fall by my blade.
อ่า ก วนอูมา แล้วครับ กวนอู เป็นจกก๊กนะครับ โอ้ ศูนย์จุดเก้าเก้า สามสิบ บาท น่าสนนะ เกมมันใช้ได้อยู่ตอนแรกไม่ได้คาดหวังนะ แต่ว่า เฮ้ย ดีกว่าที่คิดครับ คือมันเป็นเกมที่ดูแล้วแบบ ไม่ได้หิวเงินอะไรมากอะเล่นๆ อยากทำอะไรก็ทำไป มีแพ็กเกจเล็กน้งเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าจดหมายไม่รู้อยู่ไหนนะ ของไม่มีนะครับ คืออยากปลดล็อกจดหมายลองดูอะแต่ว่าก็เกมรู้สึกว่าเล่นได้ไปเรื่อยๆ เออถือว่าใช้ได้อยู่เนาะ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันสำหรับในส่วนตัวของ GO GO Samkok นั่นเองนะครับ เผื่อเพื่อนๆคนไหนอยากดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดได้ เดี๋ยวผมลองลองเล่นดูเผื่ออาจจะได้เล่นยาวๆเหมือนกันนะครับ แต่อย่างที่บอกเกมมันไม่มี auto นะ เราต้องเดินเอง เพราะฉะนั้นใครที่มีเวลาเนี่ยอาจจะสนุกกับมันได้นั่นเองนะครับสำหรับเกมนี้เนาะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และก็กดแชร์ สวัสดีครับ